นี่คือลิ้นจี่นพ1นะครับ อันนี้ อีกต้นหนึ่งที่ผมสอยมาแล้วอันนี้สุกแล้วนะครับเนี่ยแต่ต้นนี้ยังไม่สุกเลย ปีนี้ค่อนข้างที่จะดกนะครับ ลิ้นจี่นพ1ที่สวนของผม คนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ ปี66นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูลิ้นจี่ ที่ปีนี้ติดผลค่อนข้างที่จะดกนะครับ นี่เลยลิ้นจี่นพ1อ่ะนี่นะครับกำลังนี่ครับสีเริ่มเปลี่ยนสีแล้วกำลังจะแก่นะครับ ปีนี้เป็นปีที่มันดกเป็นพิเศษนะครับ มันติดผลมาแล้ว3ปีนะปีนี้เป็นปีที่ดกมากแล้วก็ ไม่ร่วงนะครับ ไม่ร่วง แต่มันก็มีสาเหตุแล้วมีประเด็นอยู่ว่าถ้าไม่ร่วงเนี่ย แล้วช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับเนี่ยอากาศร้อนทำให้ลิ้นจี่มันแตกเพราะผิวมันแห้งนะครับ ดูเสียดายมากนี่ครับแตกไปเยอะเลย เสียดายครับ นี่ ดกครับดก อยู่สวนผมมีประมาณ4ต้นติดผลอยู่2ต้นนะครับดก2ต้นอีก2ต้นไม่ติดผล นี่ ครับ อ่ะดู ข้างบน ก็คงอีกประมาณสักไม่เกิน1สัปดาห์ก็คงจะ แก่เต็มที่นะครับ แต่ก็ลุ้นว่าเขาจะแตก หมดไหมนะครับเนี่ยนี่เขาเริ่มแตกแล้วแหละ ปัญหาของการแตกของลิ้นจี่ที่ผมหาข้อมูลมาก็หนึ่งแหละสภาพอากาศที่ร้อนต้องยอมรับว่า บ้านผมเนี่ยนะครับภาคอีสานเราเนี่ยร้อนมากตอนนี้ก็อุณหภูมิประมาณ38 ถึง 40 องศานะช่วงนี้เกือบทุกวันเลยก็มีผลทำให้ผิวของลิ้นจี่เนี่ยมันแห้งนะครับแห้งแล้วมันแตก แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของการให้น้ำด้วยนะครับระบบน้ำผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ให้บ้างไม่ให้บ้างนี่แหละ ก็อาจจะมีผลนะครับ ส่วนที่ผมไปหาข้อมูลมาว่าการที่จะช่วยลิ้นจี่แตกนะครับคือช่วงติดผลน่ะเขาแนะนำว่า ควรที่จะฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับเพื่อไม่ให้ผิวแห้งไวนะครับเนาะฉีดแคลเซียมโบรอนตอนที่เขาติดผลนะจะช่วยได้อันนี้คือผมไปหาข้อมูลมานะจริงเท็จขนาดไหนนะครับ ก็ต้องลองทำดูนะครับปีหน้าเดี๋ยวผมจะลองทำดูปีนี้ผมซื้อมาแล้วนะแต่มันฉีดไม่ทันครับ ฉีดไม่ทันเพราะว่าลิ้นจี่เขาแก่นะครับแก่แล้วผมฉีดไม่ทันทั้งผมก็ไม่มีเวลาด้วยก็เลยไม่ได้ฉีดก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับอันนี้ไม่ได้ฉีดยานะครับไม่ได้ฉีดสารเคมี ปล่อยตามธรรมชาติเพราะว่า เราปลูกกินเราไม่ปลูกไว้ขายนะครับเนี่ย อ่ะนี่ เน้นปลูกกินเป็นหลักนะครับปลูกกินก่อนเรื่องขายเข้าบ้านทีหลังนะครับ นี่นะครับลิ้นจี่นพ1ที่ผมปลูกอันนี้อายุจะ4 ปีครึ่งนะครับจะเข้า5 ปีแล้วแหละนะก็ สภาพต้นก็สมบูรณ์ ต้นสูงประมาณ 3 เมตรกว่าเกือบ4 เมตรนะครับไม่ถึง4 เมตรนะ3 เมตรกว่านะก็สภาพต้นก็โอเคส่วนต้นนั้นอ่ะไม่ติดเลย อีกต้นหนึ่งต้นนั้นก็ ไม่ติดผลเลยไม่เป็นไรครับปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมนะครับสวัสดีครับผม